สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะผมวันนี้นะครับกสิภาพี่น้องมาเบิงควายงามๆราคาดีที่เช่นเคยนะผม วันนี้พาพี่น้องมาอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับมาอยู่ที่คอกควายของพี่ตินนะครับบ้านค้อตำบลบ้านค้ออำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับมีทางฟาร์มเพิ่นมีควายงามมาเปิดอยู่3ตัวนะครับเป็นสาวน้อยสาวสวยนะครับผมมาเปิดในวันนี้เดี๋ยวสิเขามาสอบถามข้อมูลกับพี่เพิ่นว่าสิเปิดราคาเนี่ย นะครับผม สวัสดีครับพี่ครับ
ครับสวัสดีครับ
นะครับผมวันนี้มีของงามฝากพี่น้องแล้วเนาะ
ครับผม
นะครับผมอยู่3ตัว
ครับ3ตัวครับมือนี้
มีนี่มี3ตัวเอาตัวแรกก่อนเลยสาวน้อยสาวสวยตัวนี้มีชื่อป่ะครับนี่
ครับน้องพ้อยครับ
น้องพลอยนี่เพิ่นเป็นลูกสาวไปครับ
ของเก่าเจริญครับ
ลูกสาวเก่าเจริญมีเอกสารอยู่เนาะ
ครับ เอกสารครบครับ
ไอ อายุของเพิ่น
อายุ13เดือนครับ
13 เดือนสูงที่
131ประกันไว้130ครับ
ประกันไป 130นะครับผมไอเห็นแม่เพิ่นป่ะครับนี่
ครับผม แม่สูง143ครับ
แม่สูงอยู่เนาะ
ครับแม่สูงครับมันเป็นอ่างลึก
มีเอกสารขอเบิ่งเอกสารก่อนครับ มีเอกสารเนาะสำหรับน้องพลอยลูกสาวโอ้เคลือบอย่างดีเลย เคลือบใบไว้อย่างดีนะครับลูกสาวก็เรื่องตัวนี้ นี่ครับผมเบิ่งเอกสารเพิ่นกำหนดคลอดกับกุมภาเนาะ
ครับ
กุมภากับ13 เดือน นะครับสูง131ละ
ครับ
อ่ะมาเบิ่งความงามของน้องพลอยกันหน้าตาหน้าเขาเพิ่น
ครับ
หน้าเขาเปิดเนาะโคนเขาใหญ่
ครับผม
โคนเขาสวยครับโคนเขาใหญ่ดีกระดานเขาใหญ่เลย นะครับ ตาแต้มแก้มจ้ำอ่องคออกเผานี่โอ้อกเผาใหญ่ดีครับพี่น้องครับนี่
ครับ
ครับคอขาดีไม่ตำหนิหยัง
บัวครับประกันตำนี้ครับ
ประกันตำนี้เบื้องโครงสร้างโดยรวมเพิ่นนี่ครับเป็นควายที่ลำตัวยาวนะครับลูกเก่าจะเลื่อนนี่ครับผมใจลูกมากนี่ลำตัวยาวกันเลย นะครับเพิ่นขามเรียงนิดนึงแต่ว่านี่คันเต็มมากนี่มาธรรมดาตัวนี้
ครับ โอ้คักอยู่ครับตัวนี้
คอหนานี่ครับเบื้องคอหนาขาใหญ่
ข้อหนาครับ
โอกเผาพี่น้องมึงโอกเผาเด่นออกมาเลย
ขานี่
นี่ครับควายสีใหญ่เบื้องเอาควายโครงสร้างแบบนี้นะครับเบื้องคอขาเพิ่น ลำตัวยาวพี่น้องครับนี่ กกหางพุ่มหาง
ครับ
นี่ครับนมสวยนะครับนมสีเต่าเนื้อหนังสีชมพู นี่คือควายที่พัฒนามาแล้ว นะครับผมเพิ่นก็สีได้โครงสร้างที่ดี นะครับผมคอหนาย่นนี่ใหญ่หน่อยเนาะ
ครับไงครับ
พอได้น้ำเลี้ยงดีอายุเต็มๆของเพิ่น อ่ะมึงเล็บมึงหยังก่อนเล็บดีเนาะ
เรียบดีครับ
เล็บดีถุงเท้าขาวข้างไล่เล็บดีทั้งสี่เล็บเลยนะครับข้างไล่ด้านหลังเล็บน้อยกอดเขาในดี
ครับผม
นะครับผู้ใดที่ว่าอยากได้สาวสวยตัวนี้น้องพลอยนะครับ
ครับ
ลูกสาวก็จะเลื่อนไป13 เดือน
13 เดือนครับ
นะครับสูง130แล้ว
ครับ
ประกันไม่130แล้วเนาะ
แม่นครับผม
สิเปิดราคาเลยพี่
เปิด 135,000 ครับ
135,000ราคานี่ต่อรองกันได้
ครับผม
ผู้ใดที่ว่าอยากเอาไปพัฒนาสถานกัน นะครับบ่ว่าจะเป็นหน้าตานะครับโครงสร้างแข้งขานะครับมาดีแล้ว เนี่ยพอเพิ่นได้น้ำเลี้ยงเต็มนี่ไม่ต้องห่วงครับตัวนี้
โอ้สูงครับอยู่ครับตัวนี้
เกินแม่แน่นอน
แม่นครับ
แม่เพิ่นเป็นควายอ่างไง
อ่างไงครับ
นะครับถือว่าใจลงมาดีแล้วแม่นี่เนาะ
ครับ
เนี่ยสูง140 43
143ครับแม่ครับ
แต่ว่าถือว่าใจลูกมานี่ถือว่าดีเลย
ครับ ครับ
135,000บอกเบอร์พี่น้องไว้นี่พี่
ครับ 086-928-2510ครับผม
ของพี่ตินเนาะ
ครับผม
ติดต่อได้ตรงเลยต่อรองกันได้
ต่อรองกันได้ครับ
มีรถรับส่งให้ได้
ครับผม
อยู่ไกลอยู่ไกลคุยกัน
ครับ
อ่ะจูงท่าเดินท่าย่างเขาครอบไปเลยครับ135,000สำหรับลูกสาวก็จะเริ่มตัวนี้เบิ้งแข้งขาเบิ้งท่าเดินท่าย่างเพิ่น นะครับผม ผู้ใดที่ว่าอยากได้ก็โทรมาต่อรองพูดคุยกัน เดี๋ยวเราไปเบิ้งตัวต่อไปกันนะครับผม เอาครับผมมาเบิ้งนะครับตัวต่อไปกันเป็นสาวน้อยสาวสวยตัวหนึงนะครับผมมีชื่อป่ะครับนี่
น้องกำไรครับ
น้องกำไลนี่เป็นลูกสาวของ
ดาวเนื้อครับ
ลูกสาวดาวเหนือเนาะ
ครับผม
นะครับผมอายุของเพื่อนตอนนี้
8 เดือนครับที่เขา8 เดือน
สีเขา8 เดือนสูงที่
123ครับ ครับ
123นะครับผมมีเอกสารเนาะ
เอกสารครบครับ
ขอเบิ่งเอกสารก่อนนะครับผม อันนี้คือเอกสารของน้องกำไล นะครับลูกสาวดาวเหนือตัวนี้ไว้สีเขา
8 เดือนครับ
8 เดือน นะครับผม นี่ครับหลักฐานชัดเจนกำหนดคลอดนะครับมีหัวหน้า64นะครับหลอดสีเขียวนอนนะครับลูกสาวดาวเหนือ นะครับเป็นสายเจ้าเนื้อเนาะ
ครับจุน่าครับ
อ่ะมาเบิ่งหน้าตาเพิ่นก่อนนะครับหน้าตาหน้าเขาเพิ่น นะครับผม มีหน้าตาสวยเลยนะครับผมหน้าโหนกดี นะครับอ่องข้อยกขึ้นครับผมอ่องข้อ2เซนโอกเผาใหญ่ คอขาดีมุ้ยตำเนียง
ประกันตำนี้ครับ
ประกันตำนี้เป็นสีเหล้าสวยเนาะสี
ครับ เล็บสวยเล็บน้อยกวาดเขาใน
เหล้าสวยนะครับข้อหนาอ้างดีครับเพิ่นจะเป็นสายอ่างแมนเบื้องเล็บเพิ่น เล็บมนสวยนะครับเล็บน้อยกอดเขาในนะครับกลางไร้ด้านหลัง นะครับเนื้อหนังดีนะครับเนื้อหนังดีกินเก้งขนาดตัวนี้โคนหางใหญ่พุ่มหางเป็นพวก นี่ครับผมผู้ใดที่อยากได้ เดี๋ยวขอเบิ้งควรฟังนั้นก่อนนะครับผมเพิ่นอาจจะไม่อยากให้เขาเดี๋ยวผมขอข้างนี้ก็ได้ วนกันมาครับวนมาเลยจุงมาพี่ให้พี่น้องเบิ้งควรด้านนี้กัน เบิ้งรายละเอียดรอบๆกันนะครับผม นี่ครับผมเนื้อหนังเต็มดีครับผมแข้งขาใหญ่ดี สำหรับน้องกำไลตัวนี้ นะครับลูกสาวดาวเหนือไว้8 เดือนเนาะ
ครับ
สูง123สิเปิดราคาเลยพี่
103,000ครับ
100,000 กับ 3,000ราคานี่กับตอนที่เขา
ครับผม ครับผม
แบบโทรมาคุยกันต่อรองกันได้
ครับ
ผู้ที่ว่าอยากได้สาวน้อยสาวสวยตัวนี้ไปเลี้ยงไปพัฒนากันนะเพิ่นก็จะเป็นควายเจ้าเนื้อ สายอ้างเนาะ
ครับผม
นี่ครับเบิ้งแผ่นหลังเพิ่นกว้างดี เนี่ยแผ่นหลังใหญ่ท้ายสวย เนี่ยเบิ้งท้ายเพิ่น หางามนะครับอ่ะผู้ใดที่ว่าอยากได้ลูกสาวดาวเหนือตัวนี้100,000 กับ 3,000นะครับต่อรองราคากันได้
ครับผม
เดี๋ยวไปเบิ้งตัวสุดท้ายกันนะครับผม เอาครับผมมาเบิ้งนะครับตัวสุดท้ายกันเป็นสาวน้อยสาวสวยนะครับผมมีซื้อป่ะครับนี่
น้องน้ำหวานครับผม
น้องน้ำหวานเป็นลูกสาวของใครพี่
ของบิ๊กอุทัยครับ
ลูกสาวบิ๊กอุทัยเนาะ
ครับผม
จักเดือนแล้วครับนี่
ที่เขา8 เดือนครับ
สิเขา8 เดือนสูงที่
ประกันไว้127ครับ ครับ
127เห็นแม่เพิ่นป่ะครับนี่
แม่สูง145ครับ
แม่สูง 145 นะครับผม
ครับผมควายอยู่บ้านเฮานี่แหละครับ
แบ่งแม่เพิ่นมาเนาะแบ่งจากแม่เพิ่นมาเขามีเอกสารป่ะครับนี่
ครับผม เอกสารมีอยู่ครับ
ขอเบิ่งเอกสารก่อน นะครับสำหรับลูกสาวบิ๊กอุทัยตัวนี้ นะครับไม่8 เดือนสูง127แล้ว
ครับ
นี่ครับลูกสาวบิ๊กอุทัย นะครับผมนี่หลักฐานชัดเจนกันนดคลอดเพิ่น นะครับผม มิถุนา8 เดือนเนาะ
ครับผม
แต่ว่า มาเบิ่งโครงสร้างของเพิ่นพี่น้องครับนี่ หนาไงครับสาวน้อยตัวนี้นะครับผมหน้าตาเบิ่งหน้าตาหน้าเขาเพิ่นก่อน
สวยครับ
อัตลักษณ์ชัดเจนเนาะ
ครับผม
โอ้หัวโหนกโน่นดีนะครับเขาเปิด นะครับหน้าโหนกกระโหลกใหญ่นะครับ ตาแต้มแก้มจ้ำอ่องคอมีครบ
ครับ
คอขาออกใหญ่เลยพี่น้องเบิ่ง คอขาเพิ่น
ว่าไง
เบิ่งอันโอกเผากว้างเนาะไหล่กว้าง
ครับผม
คือ เนื้อหนังโครงสร้างมาดีเลยหัวโหนกคอหนาตันจะลือ
ครับ ครับ
นี่ครับผู้ที่ว่าตามหาแม่พันธุ์แม่บล็อกนะครับตัวนี้เลยนะครับอย่าพลาดนะครับนี่ เพื่อพี่น้องเห็นแล้วนะครับผมเบิ่งขาเพิ่น เนี่ยคือสิใหญ่ครับตัวนี้นะครับผมเพราะว่าโครงสร้างมาดีแต่น้อยเลย
ครับ
ค่อยหน่อย8 เดือนแต่ว่ามาดีซะเหลือเกินมุ้ยตำหนิยัง
ได้ ประกันตำนี้ครับ
นี่ครับผมเบิ่งไล่เพิ่นไล่กว้างท้ายสวยท้ายมน ท้ายเต็มเลยครับท้ายเปิดใหญ่ดี เอาผู้ใดที่ว่าอยากได้สาวสวยตัวนี้ นะครับสีหลอกเล่าสวยเนาะ
ครับผม
มันหมูครับตันจลือ <laughs> หัวเบาพร้อม
แล้วบอกครับ
สมาธิดี ลำตัวยาวดีเนาะ
ครับ
หลังตรงโอ้ได้ทุกอย่างครับพี่น้องครับ แล้วเบิ้งคอขานี่ควายเพิ่น
ครับ
นี่ครับควายงามนะครับเบิ้งคอขาเบิ้งเล็บหน่อยเพิ่นนะครับขาคนไร นะครับเล็บจิกดีขนาดพี่น้องยืนพื้นดีเลย
ครับ
น้องน้ำหวานเนาะ
ครับผม
ลูกสาวบิ๊กให้ตัวนี้ ไว้8 เดือนสูง127นี่สิเปิดราคาเลยพี่
โอ้โทรมาสอบถามแล้วกันครับพี่
ตัวนี้ขอเป็นโทรมาสอบถามราคากัน
แม่นกันผู้ใดสนใจยังโทรมาสอบถามครับตัวนี้
คันเห็นแล้วถือใจ
ครับ
นะครับอยากรู้ราคาโทรมาถามกัน
โทรมาถามครับตัวนี้ครับ
เอาบอกเบอร์พี่น้องไว้นะพี่
ครับ086ครับผม9282510ครับผม
ของพี่ตินเนาะ
ครับผม
อยู่บ้านค้อ
มันคอครับ
อำเภอเมืองขอนแก่น
ครับ
บ่แรง
บ่เลี้ยงครับบ่เลี้ยง
รอบที่แล้วผมมาเปิดแม่ลูกเนาะ
แม่ลูกครับ
ที่ว่าจำได้เป็นแม่ลูกพี่น้องแบ่งไปแล้ว
ไปหมดแล้วครับ
แสดงว่ากับบ่แรง
บ่เลี้ยงครับ
<laughs> อันที่ว่าหลังไม้นะครับตอนนี้ก็
ครับ
ขอหลังไม้กัน
ครับ
โมเป็นยังครับให้พี่น้องโทรมาถามเอาเพื่อพี่น้องเห็นแล้วมักอีหลีนะครับผมแต่ว่าสวยสวยเลยครับตัวนี้สวยเลยตามที่ผม
ครับ ครับเบื้องข้อรถครับนี่ข้อ
เห็นนะครับผมเพราะว่าเป็นควายน้อยแต่ว่านี่ มาเต็มทุกส่วน
ครับเบื้องข้อรถครับนี่
นะครับผมบ่ว่าจะเป็นหน้าตาหัวโหนกนูนนะครับ
ครับ
เนื้อหนังแข้งขาเพิ่น ถือว่า แม่เพิ่นก็445เนาะ
แม่นครับแม่อายุบ้านนี่แหละครับ
อ๋อนะครับถือว่าใจลูกมาเด็ดขาดได้แม่นี่
ครับ
เอาผู้ที่ว่าอยากได้ก็โทรมาสอบถามราคากัน แต่ว่ามื้อนี้ที่ว่าเปิดราคาก็มีลูกสาวก็เจริญเนาะ
ครับผม
135,000
ครับผม
แล้วก็มีลูกสาวดาวเหนือ
ครับ
103,000
ครับผม
ปิดท้ายด้วยลูกสาวบิวไทยให้โทรมาสอบถามคุยกัน มักตัวใดก็โทรมาติดต่อกับพี่ตินโดยตรงเลย นะผมอ่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายครับที่ติดตามรับชมกัน นะผมขันมีความงามราคาดี แต่สภาพพี่น้องเมืองมารับชมกันเคยนะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามเลยกดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องในชาติพ่อเที่ยวไว้สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ